สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเนื้อหาในส่วน B01 นะครับคำอธิบายประกอบ อันแรกก็คือการนับเลขในภาษาเขมรนะครับ เขมรมีตัวเลขคล้ายเลขไทยนะครับคือ 1 2 3 4 5 7 8 9 0 รูปร่างของตัวเลขก็คือเลขไทยนี่แหละครับเพราะว่าเรามีที่มาจาก ที่เดียวกันนะครับ จริงๆตัวเลขนี้ต่างก็ไม่ใช่ของไทยของเขมรทั้งคู่นะครับเพราะไปเอามาจากคนอื่นอีกที ทีนี้นะครับ การนับเลขหลักหน่วยและศูนย์นะครับมีคำเฉพาะสำหรับเลข0ถึง5ดังนี้ ตั้งเลขตั้งแต่0ถึง5นะครับเป็นจำนวนพื้นฐานเนี่ยเราจะเริ่มแต่โซนนะครับแปลว่า0นะครับ มวย บางท้องถิ่นเขา ส่วนใหญ่เขาพูดมุยมุยนะครับแต่ว่าผมจะพูดตามตัวอักษรให้มันเป๊ะเลยคือมวยนะครับ ปีอันนี้ฟอนต์เปลี่ยนเดี๋ยวเอาฟอนต์ใหม่มา ครับปีแปลว่า2สุรินทร์ออกเสียงปีรนะครับออกเสียงยังออกเสียงโรอยู่ ใบนะครับ3บวน4ปรำ5 0ถึง5นะครับ โซนมวยปี ใบบวนปรำนะครับ ทีนี้สำหรับการนับเลข6ถึง9เนี่ยเราเอาจำนวนพื้นฐานเนี่ยมาบวกกันนะครับ แต่ว่าท่านไม่ต้องจำมากจำแค่0ถึง5อย่างเช่นคำว่า6นะครับเราใช้คำว่าประมวยนะครับประมวยมาจากคำว่าปรำกับมวยใช่ไหมครับ5กับ1ก็เป็น6ประมปีก็คือ5 2นะครับเป็น7ประมใบ5 3แล้วก็ประมบวน5 4ครับ โซนมวยปีใบบวนปรำ ประมวยประมปีประมใบประมบวนนะครับถึง9แล้ว ทีนี้จำนวนหลัก10นะครับ มี2คำที่เป็นคำของเขมรเองนะครับก็คือ ดับนี่แปลว่า10นะครับแล้วก็มะเพย คือ20จำนวนหลัก10 30ถึง90เป็นคำยืมจากภาษาไทยนะครับพูดเหมือนไทยก็คือ จริงๆก็ไม่เหมือนเป๊ะทีเดียวก็ต้องพูดด้วยสำเนียงเขมรนิดหน่อยนะครับ เช่น30นะครับก็เป็น3ซับ40แซซับ50 5ซับ60 6ซับ70 7ซับ80 8ซับ90 9ซับนะครับ ทีนี้ ถ้ามีตัวเลขหลัก10แล้วก็ไม่ครบหลัก10ถ้วนนะต้องมีการเอาหลัก10กับหลักหน่วยมารวมกันนะครับเราก็เอาจำนวนเลขทั้งสองเนี่ยมารวมกันเหมือนในภาษาไทยนั่นแหละครับ เช่น11นะครับก็คือในภาษาไทยคือ10กับ1ใช่ไหมครับ10กับ1นั่นแหละ ในภาษาเขมรก็เหมือนกันนะครับเขาก็ใช้คำว่า ดับมวยนะครับดับมวย10 1คือ11 25ก็เป็นมะเพยปรำนะครับคือ20บวก5 30ปีก็แปลว่า32ก็มาจาก30นะครับบวกกับปี30ปี 44ก็เป็นแซสับบวนนะครับ60 65โทษที68เนาะ68นะครับก็เป็น6สับปรำใบนะครับ8มันมาจากปรำใบนะครับ จำนวนนี้ก็มีจำนวน6สับปรำใบ89ก็เป็น8ซับนะครับ80แล้ว9ก็คือปรำบวนนะครับ5กับ4 80บวก5บวก4นะครับก็คือ89การบอกลำดับนะครับ อันนี้คือบอกจำนวนใช่ไหมครับถัดมาก็บอกอันดับอันดับก็ไม่มีอะไรนะครับก็คล้ายๆในภาษาไทยคือใช้คำว่าที่มาใส่ ข้างหน้าตัวเลขบอกจำนวนนะครับเช่น ที่11นะครับก็คือตีดับมวยดับมวยคือ11ใช่ไหมครับเอาตีมาใส่ตีดับมวยนะครับที่11ที่25คือตีมเพยปรำนะครับที่20แล้วก็5ถัดมานะครับคือคำลักษณะนามนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยเราจะนับอะไรเราต้องเอาคำลักษณะนามมาใช้ในการบอกจำนวนนับนะครับ ซึ่งต่างจากภาษาอังกฤษที่เขาเอาตัวเลข มาขยายคำหน้าคำนามนั้นได้เลย ลักษณะนามในภาษาอังกฤษก็จะ ใช้เฉพาะพวกนามนับไม่ได้นะครับ table ใช่ไหมครับ เช่น a glass of water ก็คือต้องหาอะไรมาตวงนะครับมานับกัน แต่ในภาษา กลับมาภาษาไทยนะครับเราใช้คำลักษณะนาม เกือบจะเสมอนะครับคิดว่าใช้ตลอดนั่นแหละ ในภาษาเขมรก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในภาษาเขมรเนี่ย จะใช้ไม่มากเหมือนในภาษาไทยนะครับจะมีลักษณะเหมือนกับละก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในภาษาไทยหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ คำลักษณะนามก็คือเล่มนะครับ ถ้าเป็นภาษาเขมรก็คือเซลเพลนะครับหนังสือ หนึ่งก็คือ หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับส่วนเล่มเนี่ยเขมรนับเป็นกระบาลนะครับ คือนับหนังสือนับเป็นหัวกระบาลแปลว่าหัวนะ ถ้าแปลตรงตัวหนังสือหนึ่งหัวนะครับ จริงๆไทยก็ยังใช้แบบนี้อยู่นะเขาเวลาเขานับจำนวนหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยสำนักพิมพ์เป็นหัวเป็นหัวอะไรเงี้ย ถัดมานะครับบ้านสองหลังก็เป็นปะเตี้ยนะครับบ้านสองก็ปีหลังคือขนองนะครับ ขนองนี่คือส่วนหลังของเรานั่นแหละอันนี้ก็นับเป็นหลังนะครับ แต่ในภาษาพูดเนี่ย ที่อธิบายในภาษาเขมรเนี่ยเป็นภาษาสำหรับเขียนนะครับ แต่ในภาษาพูดเนี่ยเขาก็จะพูดโดยการละจำนวนนับเอาไว้เลยนะครับ หนังสือหนึ่งเล่มเขาก็จะพูดแค่เซอร์เพลมุยนะครับตัดกระบาลทิ้งไป บ้านสองหลังก็เป็นปเตียปีนะครับตัดขนองทิ้ง อย่างไรก็ตามนะครับคำนามบางคำเนี่ย คือคำนามที่อ้างอิงถึงคนเนี่ยต้องระบุลักษณะนามไว้เสมอนะครับเช่นการนับคนเนี่ย จะต้องระบุลักษณะนาม คน3คนก็คือมนุษย์ใบเนี่ยนะครับมนุษย์ใบเนี่ยคน3คนเขาไม่พูดแค่มนุษย์ใบนะครับ แล้วก็ปรดับบูนเนี่ยก็คือผู้ชาย14คนนะครับก็ไม่พูดปรดับบูนเหมือนกัน ถัดมานะครับ การใช้คำว่าเตอเนี่ยเพื่อแสดงคำถามนะครับ ภาษาเขมรที่เป็นทางการจะใช้เตอนำหน้าประโยคนะครับเพื่อแสดงว่าเป็นคำถาม แต่สำหรับการพูดกับบุคคลที่คุ้นเคยก็ละคำนี้ได้นะครับในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตานุช ตัดไปเลยนะแปลไม่ได้ในภาษาไทยก็แปลแค่นุชหนึ่งโมเรียนนุชจะมาเรียน เพียซาขแมภาษาเขมร ในประเทศกัมพูเชียที่ประเทศกัมพูชาอยู่เตะนานไหมนะครับ ต้องใส่เครื่องหมายคำถามด้วย นะครับแต่ถ้า จะเขียนอย่างเป็นทางการก็เตอนะครับแต่ถ้าพูดกันธรรมดาก็เราก็พูดแค่นี้เองนุชหนึ่งโมเรียนเพียซาขแมในประเทศกัมพูเชียอยู่เตะนะครับ ถัดมานะครับการใช้คำว่าปุ่นมานนะครับ ปุ่นมานแปลว่าเท่าไหร่หรือแปลว่ากี่นะครับคือถามถึงจำนวนนั่นแหละ ใช้ได้ทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ คือเท่าไหร่เนี่ย มันใช้ในแง่ว่าเป็นคำถามก็เช่น มีเงินเท่าไหร่อันนี้คือถามถึงจำนวนใช่ไหมครับ แต่ในบางประโยคก็เหมือนไทยคือคำว่าปุ่นมานเนี่ยใช้ในการบอกจำนวนก็ได้เช่นคนไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ถามนะว่าคนเยอะหรือไม่เยอะแต่ว่าแค่บอกว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยคือการบอกจำนวนนะครับ อันนี้เขาใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธได้นะครับ ก็ลักษณะที่ผมอธิบายไปอันนี้ในประโยคคำถามนะครับ ชงายปุนมานนะครับชงายแปลว่าไกลปุนมานคือเท่าไหร่นะครับ ชงายปุนมาน เพราะเป็นคำประโยคคำถามก็ยกเสียงท้ายสูงหน่อยนะครับ อันนี้ลืมเติมเครื่องหมายคำถามไว้เดี๋ยวเติมตอนนี้เลย ถัดมานะครับ อีกอันหนึ่งคือแพง เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คือทลายปนมานนะครับ ทลายปนมานนะครับ ราคาเท่าไหร่ ทีนี้ในประโยคปฏิเสธก็ ถ้าถามว่าไกลแค่ไหนเนี่ย คนปฏิเสธปฏิเสธโดยใช้คำว่ามึนกับเตด้วยนะครับมาปิดหัวท้าย มึนนี่วางหน้าคำ กริยาหรือคำคุณศัพท์นะครับ โอ้ยไม่ใช่คำถามนี่ไม่ต้องเติม เขาก็ตอบว่า มึนชงายนะครับไม่ไกลปุ่นมานเตนะครับไม่ไกลเท่าไหร่ หรือถ้าบอกถึงราคาเราปฏิเสธก็ มึนทลายปุ่นมานเตนะครับไม่แพงเท่าไหร่ ครับ จริงๆแล้วปุ่นมานเป็นคำขยายเราตัดก็ได้นะครับมันทลายเตก็ แปลว่าไม่แพงนะครับแต่ว่าคำพูดระหว่างไม่แพงเท่าไหร่กับ ไม่แพงเฉยๆมันก็อาจจะมีความหนักเบาต่างกันไปนะครับ คือไม่แพงเท่าไหร่เนี่ย มันเหมือนยังแพงอยู่นิดนึงนะแต่พูดว่าไม่แพงเลยเนี่ยแสดงว่ามันราคาถูกมากกว่านะ ผมคิดอย่างนั้นนะก็ภาษามันก็จะมีแบบนี้แหละครับให้เราคิดเอา ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ